อ่าโอเคโอเคประมาณประมาณแปดสิบห้าเดซิเบล
อ่าใครไม่อยากให้เป็นคู่จิ้นอยากให้คบกับผู้หญิง
โอ้
ไว้เสื้อเหลืองคนเดียวเลยเสื้อเหลืองคนเดียวเลย
ย น้อยมากเลยอ่ะ เออสรุปเขาอยากให้เป็นตกลงจะเป็นกันเลยไหมคะ
โอ้คงคงเป็นได้แค่ในฮอร์โมนแหละครับ
อ้าวโอ้ย ทำไมอะชีวิตจริงมันไม่ไม่น่าพิศวาสกันเลยใช่ไหม
อ๋อก็ ตอนแรกก็ไม่รู้อะแต่พอมาเจอสาวๆอยุธยาก็
โอ้โห
ทนความน่ารักไม่ไหวฮะ
เป็นไงเดี๋ยวนะเป็นไง
ปากหวาน
หยอด หยอดซะขนาดเนี้ยไม่รักไม่ได้แล้ว
เออ
นะ
เออปากหวานมาก
ตอนแรกอะเขาก็จิ้นกันอยู่ดีๆพอมาที่อยุธยาเจอเสียงกรี๊ดปุ๊บเลิกจิ้นกันเลยเพราะว่าทนความน่ารักของน้องๆไม่ไหว
อ่า โอ้
อ่า
สุดยอด
สุดยอด
เอาอย่างนี้อยากรู้ว่าจากนะคะซีรีส์เรื่องฮอร์โมนซึ่งสร้างความโด่งดังมากๆนะคะในเรื่องเนี้ยรับบทนะคะเป็นยังไงอะไรกันบ้างเผื่อ
อืม